หลังจากที่มีข่าวว่าน้ำพริกถ้วยเก่านะครับอย่างหนุ่มไพรซ์วุฒิศักดิ์เนี่ยตามง้อขอคืนดี หลายคนก็เลยจับตามองครับว่าสาวขาวีนอย่างเมพิชชนาธเนี่ยจะ return ความรักกันอีกครั้งหรือเปล่า แต่ดูท่านะครับว่าหนุ่มไพรซ์เนี่ยจะหมดสิทธิ์แล้วเลยครับเพราะว่าสาวเมย์พูดเต็มปากเลยครับว่าดูแลตัวเองดีกว่าครับ
ไม่ได้เปิดนะคะ ก็ปกติอะค่ะ
อา เห็นบอกว่าก็ยังมีไปกินข้าวอะไรกันบ้าง
<coughs> เออก็เป็นเพื่อนกันนะคะปกติอะค่ะ
อืม
เจอแล้วโทรคุยกันบ่อยมากขึ้นไหมคะ
ปกติค่ะ ก็ไม่ได้มากกว่าคนอื่นนะคะ คือตอนนี้อยากจะโสดไปเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ว่าจะคนเก่าคนใหม่ก็ยังไม่ต้องการเลยอะค่ะ ก็ไปจีบคนอื่นได้เลยค่ะ คือตอนนี้ยังไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครขนาดนั้นนะคะ ก็คือคนใหม่ก็ยากอะค่ะ คนเก่าก็น่าจะยากยิ่งกว่านะคะ ก็ ข่าวที่เกิดขึ้นหลาย ๆ อย่าง คืออาจจะเพราะว่าด้วยเราต้องไปร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าไปคิดมากตรงนั้นเลยค่ะ เวลาจะเป็นอะไรที่บอกดีกว่าค่ะไม่อยากพูดอะไรมาก เวลามีข่าวอะไรแบบนี้ ผู้หญิงมักจะเป็นฝ่ายเสียหายเสมอ แต่ไม่เคยจะโทษที่ผู้ชายอะค่ะ ก็เหมือนกับวันนี้ที่เรามาวันคุมกำเนิดโลกอะนะคะ อย่าไปหวังอะไรกับผู้ชายมากค่ะ เป็นผู้หญิงต้องดูแลตัวเองค่ะ
โอ้แรง
โอ้ ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะคิดจะรักเมย์ก็คงต้องใช้ลูกตื้อเยอะๆหน่อยแล้วกันนะคะ